ลูกจ๋าเอ้ย แม่เป็นสาวลาว รุ่นลาวอพยพสมัยสงครามมาอยู่อเมริกาทั้งครอบครัว เนาะพ่อแม่ก็มานะคะขาดอยู่คนหนึ่งคือพี่สาวอยู่ผู้เดียวในอเมริกา ฐานะแม่ถือว่าอยู่เมืองลาวเนาะถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะคะแต่ตอนนั้นเป็นการสงครามอพยพเนาะศูนย์ซอยเหลือเพิ่นมาเข้าไทย หลังจากนั้นเพิ่นก็ส่งหลายทางไปพี่น้องแตกต่างไปพี่น้องแม่ไปทั้งอ่าฝรั่งเศส อืมแต่ว่าสามคนพี่น้องอ่าแม่นะคะยายมาอยู่ที่อเมริกา แม่ของแม่เพิ่นก็เสียแล้วล่ะนะคะสิมาเล่าชีวิต อ่าสาวลาวให้ฟังเพิ่นว่านะคะเนาะเริ่มต้นจากจะยุคสมัยสงครามเฮาบ่รู้หรอกชีวิตสมัยโน้นเนาะจาก โลกลานะคะย้ายลอยลงเรือหนีเข้ามาเมืองไทยนะคะมาให้กลุ่มที่เขาซอยอพยพนะคะที่ซอยเหลือคนลาวมาอยู่ต่างแดนเนาะ มีพี่สาวที่เพิ่นบ่ได้มานะคะพอเฮามาอยู่กันนี่แล้วทุกผู้ทุกคนเฮ็ดงานได้ก็ซอยเหลือเนาะแรกๆก็โอ้ทรงยากแต่ก็ซอยคนละอ่าพันเนาะหมื่นกีบล้านกีบตีมันไทยหลายคนก็สะสมไปให้เพิ่นความรู้สึกว่าคนมาอยู่ไกลผ่านพ้นความทุกข์ยากมาแต่อย่าลืมนะว่าทุกคนอพยพมาแล้วอันที่เพิ่นบ่เลือกมาครอบครัวเพิ่นที่อยู่ตรงหั้น เพิ่นก็ได้แรงสนับสนุนตลอดนะจากลูกจากหลานจากการส่งเสียให้เรียนก็ย้อนคิดคำพูดของแม่นะที่ย้ายมานำกันเนาะโอ้ยโตมีโอกาสอืมโตมีโอกาสได้มาอยู่เมืองนอกอพยพแม่ฮอบโตมาอันเอี้ยโตบ่ได้มาอันผู้ได้มาก็ให้ซอยเหลือกันเด้อลูกเอ้ยถึงแม่ตายไปก็สู่เยียทิ้งพี่ทิ้งน้องนั่นคือคำพูดของแม่เนาะแล้วหนึ่งจงคิดเด้อชีวิตครอบครัวหนึ่งเนาะตอนแรกๆแม่อยู่แม่ก็อยู่มาโดนแม่หากระตายไปนี่เจ็ดปีแม่ของแม่นานะคะตอนนี้แม่ก็อายุเจ็ดสิบละ แม่เพิ่นก็อายุยืนนะคะ อืมเจ็ดสิบละเนาะปีเดียวกับแม่ยายจ๋ายายจ๋าอันแม่แอบฟังอยู่ขอเอิ้นโตเป็นลูกเด้อว่าซั่น อ่า พี่สาวก็เฒ่าแล้วเนาะเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่ก็มีเจ็บมีป่วยเฮาก็ซอยเพราะคิดว่าเป็นพี่คนเดียวในเมืองลาวแต่ ลูกเพิ่นครัวเพิ่นสร้างบ้านสร้างสองซื้อรถซอยเหลือจากพี่น้องที่มาฝรั่งเศสก็ซอยพอผลสุดท้ายทุกคนเนาะต้องดิ้นรนด้วยครอบครัวเจ้าของทุกคนอยู่นี่ก็สร้างเอ่อครอบครัวตัวเองลูกเต้าตัวเองนะคะพอท้ายๆมานี่ก็เหลือแต่แม่ที่ยังสงสารและยังซอยอยู่เอ้แม่เข้าใจสำหรับชีวิตในต่างแดนที่เลิกซอยเพราะ เอาแท้ๆพอได้หลายทางเข้าทางบ้านสร้างหนี้สร้างสินอยู่ยังเลิศยังหรูครอบครัวเพิ่นลูกเพิ่นหลานเพิ่นสี่ห้าคน ยกภาระให้กับเมืองนอกและเป็นข้ออ้างเสมอคือกันว่า อัน พวกขมึงอะโชคดี ไปอยู่เมืองนอกแม่หอบแม่ตุ้มเอาไป อันแค่กูผู้เดียวมึงสี่ห้าคนเป็นอย่างซอยบ่ได้นะคะนี่คือคำพูดตอนถ้าครั้งใดที่บ่ได้ จากพี่จากน้องเนาะ และครั้งสุดท้ายนี่เนาะเพิ่นก็บ่สบายหนัก นะอืมเพิ่นก็บ่สบายหนักพี่น้องทั้งห้าคนทางนี้ทางฝรั่งเศสแล้วก็ทางอเมริกาก็คุยกันว่าเออเอ้ยเอ้ยค่อยก็ยุ่งยากกับลูกหลานหลายอย่างอืมเจ้าก็ซอยเพิ่นไปก่อนเด้อไอ้เฮาก็คิดว่าล้านกีบหรือว่าเงินรักษาเนี่ยเฮาคิดคำนวณมาอ้าวเอามาซอยกันอืม ทีนี้ในความคิดของเฮาเนาะ เพิ่นบอกว่า เฮาก็พูดตรงๆว่าเออคนนั้นมีปัญหาเด้อรับผิดชอบครอบครัวรอบนี้อันน้องสิเป็นคนซอยและเป็นคนส่ง อืมให้คิดพินิจพิจารณาเอา พอเหมาะซอยได้แค่นี้อืมค่อยเป็นค่อยไปแล้วค่อยเบิ่งอาการหมอก็ค่อยว่ากันผิดใจ ผิดใจยามลำบากหาพี่น้องผู้ใดซอยกับบ่ได้ นะพูดขึ้นไอ้ประเภทที่สามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีที่ยื่นทรงมานี่ ลืมสนิทอืมแล้วโวยวายนะฮะไอ้เฮาก็ฟังเพิ่นอยู่ดอกเพราะย้อนเพิ่นป่วยเฮาคิดนะเป็นพี่ใหญ่ก็ปันแม่คนหนึ่งย้อนเพิ่นป่วยนำอืมมีความรู้สึกเนาะแต่ว่าก็น้อยใจก็ยังโตว่านั่นล่ะบ่ว่าไทยลาวพี่น้องเฮาเนาะคนใจดีมักโดนเอาเปรียบแต่คนที่ได้โดยง่ายจนลืมว่าสิ่งที่ได้ไปน่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องบุกบันหาขนาดใดที่จะส่งมาให้กลายเป็นบ่มีคุณค่าอืมเนาะบ้านแต่ละหลัง รถแต่ละคันลูกหลานจนไปหาเหรียญน้อยคนทางไกลก็ต้องซอยแล้วหนึ่งสิ่งมีรอบหนึ่งที่เจ็บปวดใจหลายเมื่อสิบปีที่แล้ว เอาหลานสาวมาพยายามดิ้นรนซอยกันนั่นนะทางพี่น้องทางอเมริกานี่ซอยกันเลยเอาหลานสาวมา พอมาอยู่เมืองนอกอ่าคำพูดของเขาว่าเออมึงไปอยู่กับหน้ามึงเด้อสิได้สบายอืมสิได้มีเงินมีทองเหาะหอมมาส่งซอยพ่อแม่คำว่าสบายของเพิ่นนะความรู้สึกมาอยู่เมืองนอกนี่ก็สิมาอยู่ยังสบายงานการบ่เฮ็ดแม่นบ่ทีนี้มาอยู่เฮาก็พูดเนาะเรียนภาษาอ่ะเต็มเต็มที่เฮาก็ผลักดันให้หลานเพื่อที่จะได้งานทำหาผัวให้อ้าวกลับไปทะเลาะกันเข้ามานะอืมก็รับไว้แล้วมาจมโหถ้าทุกข์ยากปานนี้ เจ้าเอาค่อยมาเฮ็ดหยังอืมค่อยมาค่อยก็หวังอีสบายมีน้ามีอาซอยเหลืออันนี้โหให้ค่อยไปรับจ้างงอกงอกหาเงินส่งบ้านให้แม่อย่านะว่าซานคำเว้าของหลานแล้วทีนี้ห้องโฮมห้องให้โทรไปหาพี่สาวหาแม่เพิ่นว่าซั่นแล้วเพิ่นก็หันมาคุยกับเฮาเอ้าคือตรงโตคือปล่อยให้หลานลำบาก ฟัง ฟังนะฮะชีวิตของแม่นี่หากเกษียณ มานี่ห้าปีนี่เข้าปีตอนนี้ปีนี้เจ็ดสิบเนาะหาเกษียณมาห้าปีนี้ขนาดเกษียณแล้วยังเฮ็ดกับข้าวกับปลาไปขายเป็นกล่อง ให้กับลูกๆหลานๆเพราะเพิ่นยากกินเนาะเฮาเฮ็ดเพื่อแล้วก็ขาย บ่ได้ตั้งเป็นโครงการอย่างนะฮะเมื่อใดเฮาเฮ็ดอันนี้เฮาก็ถามกันว่าผู้ใดอีกินเฮาก็เพื่อกันสี่กล่องห้ากล่องยังหารายได้เพิ่มอยู่อันอีหลานมานะ อีหลานบอกว่าลำบากอยู่บ้านเฮาดีกว่า เออวุฒิการศึกษาของจบเมืองลาวเฮาสูงมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็บ่ได้ว่าซั่นอืมก็ต้องไปเฮ็ดทำความสะอาดน่าอายว่าซั่นเฮ็ดงานโรงงานโรงแรมก็บ่เอาเจ้าเอ้ยคำเว้าแต่ละคำอยู่เหนือและคิดเดบ่ว่าอันที่สบายอยู่เมืองไทยนะก็เงินคนลำบากทางอเมริกาทางฝรั่งเศสนี่นะส่งให้ เนาะโอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องนะบุญคุณท่วมหัวเฮาซอยแล้วก็บ่เคยได้ดีแถมเหยียบซ้ำในความรู้สึกมาอยู่นึกว่าสิร่ำสิรวย บอกเล่ากับแม่ฟังแล้วแม่เพิ่นก็มาเว้ากับเฮาเนาะแล้วเขาเถียงด้วยนะคะหลานสาวว่ามาอยู่เมืองนอกมาอยู่อเมริกานึกว่าสิร่ำสิรวยอพยพมาตั้งหลายปีโอ้บ้านก็แค่นี้งานก็ทำโซลำบาก เนาะอยู่บ้านอันเมืองลาวค่อยละสบายแม่ค่อยบ่ต้องให้เฮ็ดหยังได้แต่เรียนอืมงานก็เฮ็ดแด่บ่เฮ็ดแด่ก็มีกินว่าซ่านต่อขึ้นมา โตว่าเด้ว่าซั่นเบิดคำสิเว้าบ่ อืมนะเฮาเป็นหัวอกคนเป็นหน้าเฮาก็เลยเว้าขึ้น เนาะเออไอ้โตสบายอยู่น่ะก็เงินพวกลำบากนี่นะที่อยู่เมืองนอกนี่น่ะส่งไปให้กินนะนี่น่ะให้รู้ซึ้งแดอืมถ้าโตบ่อยากอยู่โตก็กลับบ้านไปซะ อ่าแล้วต่อไปนี่สิบ่ส่งให้ใช้แล้วเด้อแม้กระทั่งแม่โตหุ่นล่ะว่าซั่น คำพูดพูดแค่นั้นไอ้เจ้านี่โทรไปบอกแม่เลยนะว่าน่าเครียดน่าว่าน่าสิบ่ส่งเงินให้เจ้าใช้แล้วเด้อเจ้าก็เฒ่าแล้วนะลูกสาวที่มาอายุบ่ใช่น้อยเลยเด้ยายจ๋าสามสิบเจ็ดปีครอบครัวก็มีแล้วเลิกลาแล้วที่มานี่ก็หวังที่จะมาสร้างข้างหน้าอืมแล้วก็ชีวิตว่าบ่สมหวังในเมืองลาวหากินหายากแทนที่อีลูกขุนแต่กลับโดนเหยียบด้วยการช่วยเหลือลูกหลานอันนี้ผู้ใดเป็นแดนะคะพี่น้องชาวลาวเนาะ กะมาแบ่งปันเบิ่งเด้ออันเนี้ยเป็นความรู้สึกเจ็บปวดของแม่เลยนะคะเป็นรุ่นลาวอพยพ เนาะจนแม่สิ้นพอสิ้น เฮาก็อยู่สู้ตรงนี้แล้วครอบครัวของแม่ก็อยู่ตรงนี้ลูกสาวลูกชายเพิ่นบ่ได้มายุ่งเกี่ยวเลย เฮ็ดเองทำเองอยู่เองอย่างสบายทำงานของเขาบ่ให้พ่อให้แม่เขาก็บ่เคยให้เลือดร้อนเฮาก็บ่เคยยื่นเงินไปให้ลูกตั้งแต่ส่งลูกเรียนลูกจบ แต่สิ่งที่หนักที่เหนื่อยก็เพียงแค่ครอบครัวของพี่สาวเพียงผู้เดียวที่เหลือในเมืองลาว นะอยากได้ทีนะอ้าวพี่น้องห้าคนรวมค่ะรวมส่งไปให้เออบ่หลายเนาะถ้าตีเป็นเงินทางยุโรปอ่ะซอยได้ซอย อ่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกเดี๋ยวก็สร้างหนี้ เดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็อันนั้นอ้าวผู้ใดสิมารวมไหว มื้อนี้อันแม่ก็เฒ่าหลายแล้วก็เลยปลดปล่อยเนาะทะเลาะกันอยู่แต่คิดอยู่ในใจก็บ่ทิ้งเพิ่นดอกว่าเพราะเพิ่นก็ป่วยเนาะเฒ่าหลายแต่มองแล้วเอาจริงๆในภาพวิดีโอที่ดูกันครอบครัวเพิ่นก็แบบสบายเลย ลูกเต้ามีบ้านหลังใหญ่ทุกคนอันหลานสาวนี่ก็สรุปถอยหลังไปแล้วเนาะก่อนที่จะมาคุยกับตัวนี่อ่าหลานสาวก็ได้กลับไปแล้วอืม ปานนั้นคนเป็นน้าเป็นอาก็ซอยหุ้มตุ้มผสมเงินให้นะคะกสิตัดได้บ่ในวันข้างหน้าก็ว่ากันอีกเทียเนาะก็จะว่าเด้อหัวใจผู้คนใจดีเนี่ยมักสิโดนเอาเปรียบเสมออีหลีจ้าเอ้ยแม่ขอบคุณรายการโตหลายๆที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องอุกอังใจกับการช่วยเหลือขนาดผู้เดียวแท้ๆนะผู้เดียวครูเดียวครอบครัวเดียวคำว่าครอบครัวเดียวนี่มันรวมออกมาเป็นลูกหลานก็คอใหญ่กอใหญ่ขึ้นเด้อ <laughs> หนักคือกันจ้าทำใจอืมทำใจอีหลี นี่แหละเพราะว่าใจห่วงเขาอืมแต่ความรู้สึกเขาได้มันง่ายจนเกินไปจนให้เขาลืมคุณค่าว่าหมู่เฮาต้องเฮ็ดหมู่เฮาต้องทำหมู่เฮาต้องให้ เพราะมันเป็นหน้าที่ของพวกเฮาถามแท้ๆแม่นบ่ มันเป็นสังสั้นที่หยุดบ่ได้อีหลีบ่แม่ก็โสทำใจอยู่เด้ เออว่าสิเก็บไว้เฮ็ดงานศพเที่ยเดียวเลยเด้อันพี่สาวเนี้ย อืมใจดำบ่ร้ายบ่ นะฮะในความรู้สึกตอนนี้มัดมาดเลยเนี่ย เนาะ โอ้ยขอบคุณแม่หลายนะคะที่ส่งคลิปเสียงมาให้ยายจ๋าแล้วก็ให้ยายจ๋าได้แกะออกมาเป็นคำบรรยายยายจ๋าก็ขอบอกพี่น้องชาวลาวเนาะ ทุกท่านแม่แม่ป้าป้านะคะยายๆถ้าอยากจะเข้ามาพูดคุยเพราะยายจ๋าเห็นคอมเมนต์เยอะมากนะว่าอยากเล่าแต่ว่าเขียนภาษาไม่ถนัดก็ พูดเนาะส่งฟอยเสียงมาได้เลยแล้วเดี๋ยวยายจ๋าจะมาแกะออกมาเป็นตัวหนังสือแล้วก็จะมาเล่าต่อส่งต่อให้นะคะขอบคุณพี่น้องทั่วโลกเนาะชาวลาวชาวไทยแล้วก็ทุกท่านที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะคะขอบคุณหลายๆที่คอยเป็นกำลังใจติดตามยายจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเปิด อ่าเขาเรียกว่า เปิดช่องทางให้ทุกคนได้เห็นว่าชีวิตความเป็นจริงในต่างแดนมันไม่ได้เลิศหรู นะสู้ทุกวันนี้ก็เพื่อคนที่รักแต่ให้ยากให้คนที่รักนะได้เห็นว่าน้ำใจคนไกลนะมีไม่มีให้พวกเขาเจ้ามากขนาดนาดไหนนะคนทางบ้านก็ควรที่จะมีน้ำใจกับคนไกลบ้านเด้อเด้อพี่น้องเอ๋ยยายจ๋าขอฝากเนาะแล้วก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าถ้ารู้สึกตัวก็โทรคุยกันเคลียร์กันซะเด้ออันเจ็บคาใจแผลในใจต้องรักษาด้วยการเปิดใจจ้าไปแล้วพี่น้อง